The First ออกด่านอย่างต่อเนื่องกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีเจ้าหน้าที่บนจ. The First รอรับแรงงานข้ามด่านมาจากฝั่งพม่า แรงงานออกด่านจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ขอต้อนรับพี่น้องแรงงานชาวเมียนมาทุกคนที่ได้ผ่านเข้ามาทำงานในไทย อย่างถูกต้องเอกสารครบตามระบบ MOU นะคะ The First ขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านที่ไว้วางใจให้ The First ดูแลค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษากับนายจ้าง และผู้ประกอบการที่สนใจจะนำเข้าแรงงานด้วยระบบ MOU หรือนายจ้างที่มีแรงงานครบวาระ สี่ ปี ทำ MOU Return ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติเมียนมา กัมพูชา ลาว หรือรวมไปถึงบริการด้านเอกสาร รายงานตัว เก้าสิบ วัน การแจ้งเข้า แจ้งออก ต่อวีซ่า หรือเปลี่ยนย้ายนายจ้าง เรายินดีให้บริการนะคะ สนใจติดต่อ The First ได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หก เก้า เก้า ค่ะ